สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่พี่น้อง วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง โอ้มาฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
หันไปทางไหนครับ
จอดรอก่อน
รอก่อนเนาะ
รอหรือว่าสิเขาโดม
รอการยืนยันก่อน
หรือว่าสิเขาโดม เขาโดมวะ
ดีได้โฮมน่ะ
เปลี่ยนเสื้อกันหน้าก่อนสิ <laughs> ไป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 จอดถาเพื่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้องนี่ครับ หลังจากที่ ขึ้นเล่นอยู่วัดโพชัยนะพี่น้องนะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายพี่น้อง ระยะทางประมาณ 230 โลนี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขาก็มาฮอดแล้ว มาจอดถึงฟังแล้ว นี่ครับ ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนโพดโพดบักม่วงบักแตงฮ้อนกระดอกกระเดียฮ้อนยังกระดอกกระเดียแท้ โอ้ยตายตาย ยังไม่ทราบเลย กระสิบว่างนี่หันหน้าไปทางพุ่นบ่ ของน้ำทั้งหลังนี่กระสิบแม่นหันหน้าไปทางพุ่นบ่ หรือว่าทางไหนที่ตะวันตกถ้าเบิ่งแล้ว นี่ครับพี่น้อง ทั้งหลังก็เป็นนี่ครับโดมของ ใจเกินร้อยเพิ่นพี่น้องพุ่นอยู่แบบ สั้นดังเลยครับอยู่ติดกันเลยมั้งเนี่ย ติดกันเลยพี่น้องโพดโพดม่วงมักแตง นี่ครับพี่น้องโอ้ย200ครับมีแต่200ขึ้นช่วงนี้ หมื่นกับสิบวัน200อีกกว่าหมื่นเนี่ย มีแต่ลัก200สวัสดีครับแม่นุ้ยครับ เย็นสบายเนาะ
จอยตั้งทางไหน
ไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลย เนาะ
รอก่อน
ก็
บ่าวตุ้ยบ่ฮู้ไผสิไปฮู้
ไปเข้าโดมรอกันไปมาถึงโดมก็เข้าโดมไป ไปนะ ไปเข้าโดมไปไหม <laughs> คือพ่อแม่เข้าโดม
มักนอนบ่มาไกล
ก่อนใต้ฝั่งไหน
ก็ไปโดมแม่ เอาคือมาเข้าโดมมันเท่ากัน
ไม่ชอบ
เอา
ฮะ มึงรู้จัก
เดี๋ยวรอผู้จัดเพิ่นก่อน ใจเย็นโอ้ยพวกนี้ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ผมเสียเบิ้งครับทางเขาวัดเขาว่าที่จริงมาเขาทางนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง นี่โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นทางเขาได้ครับนี่สองฝั่งครับพี่น้องได้อยู่ คุณครับ เอา นี่ครับพี่น้อง ระยะทางประมาณ229กิโลพี่น้อง เมื่อคืนนี่คนโอ้ย จนโพดพวกผมม่วงแตงพี่น้อง เบาตุยน็อกเลยครับ ปวดหัวบ่ไหวครับฮ้อนแต่บัดน็อกครับพี่น้องพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเมื่อคืน ได้มาถ่ายของสองไงยามมื้อเช้าครับพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องนี่สถานที่ครับพี่น้องเป็นวัด ร้อนสุดๆเลย โอ้ เฮือนเพิ่นคือหลังใหญ่แต่หลังนี่ มันซ่อนเด้ เอา นี่ครับ ห้องน้ำห้องท่า ลูกแดนเซอร์ก็คือสินอนนั่นแหละครับ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อนี่ สิไลฟ์สดได้บ่เนี่ย โทรศัพท์คือฮ้อนคักแท้ นี่ครับ ผมย่างเลาะมาทางเข้าวัดให้พี่น้องเบิ่งครับ อันที่ผมเริ่ม นี่ครับ ทางเข้าวัด ทางเข้างานเด้อพี่น้อง เบิ่งเอานี่ นี่ครับ เงียบกิ๊บพี่น้อง นี่ครับ รถส่งรถลาเพิ่นก็คือสิออกทางนี้บ่ครับ คือกันบ่ ทางหมอลำเพิ่นกะ ของคณะเพิ่นกะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งซื่อพี่น้อง ย่างลงไปเบิ่งครับ ไหนก็มาฮอดก็ไปเบิ่งปากทางเข้ายังดีพี่น้อง เพิ่นก็ออกงานคู่มื้อเลยพี่น้อง นี่ครับ อยู่ใกล้กันแค่เอื้อมพี่น้อง อู้ ของแท้ตัวนี้ อู้ พี่น้องเว้ย ไว้หลังวัดย่างไปอีกจักหน่อย พู้นพี่น้อง อาณาจักรเพิ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้ พู้น เอา บ่ว่ากัน เพิ่นย่างไปอีกจักหน่อย นี่ครับ แดดบ่ย่านพี่น้อง ย่านแต่บ่มีหยังถ่ายพี่น้องเบิ่ง ผมสิเว้าตลอดเลย นี่ครับ วัดโนนสะแบงพี่น้องนี่ บ้านหัวหน้าบอยเพิ่นน่าใจเกินร้อยตัว มันต้องย่างไปจักหน่อยนะแม่เนาะ
จ้าไปตรงนี้ เลี้ยวไปอีกนิดนึง
แม่นครับ เห็นแล้วครับ ใหญ่ตัวครับ ใหญ่อยู่ครับผมเพิ่น โอ้ ขอทาตัวอาณาจักรเพิ่น นี่ครับพี่น้อง เอ้า นี่ครับทางเข้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้พี่น้อง มาฮ้อนคักแท้ อุ้ย นี่ครับ สงสัยเป็นผู้จัดผู้จอนเพิ่นนะครับผม ส่งเมื่อกี้คือสิเป็นผู้จัดเพิ่น
เจ้าไปสัมภาษณ์ผมมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มาแต่เช้าอยู่เด้
ใช่ครับ
เขามอเตอร์ไซค์มาจากจันทน์นะ
แม่นบ่
มาแล้วเหรอ มาแต่เช้าแล้วพอกันแล้ว
คันแดงนี่บ่ นี่บ่ อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้อง ต้องไปทางในจักหน่อยพี่น้อง นี่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ให้แรงใจกันตัว อย่าถิ่มอย่าปากันตัว เบิ่งกันตัวพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบง ตำบลขามเรียง อำเภอวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง เอา ให้แรงใจกันหลายๆ พี่น้อง เอา ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ยังบ่ทราบรายละเอียดปานใดพี่น้อง ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ